สวัสดีครับอ่าจะ test เครื่องก่อนจัดส่งนะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็น Link Runner G ทู เนาะ อีกเครื่องหนึ่งก็จะเป็น Micro Scanner ทู เราจะส่งพร้อมกัน นะ หรือใครอยากได้อันนี้ครับ อ่า AirCheck G จี ทู จี ทรี นะ มีหมดนะครับ หรือจะเป็นพวกนั้นก็มี อ่า เดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อน อ่า อันนี้ลูกค้าซื้อแล้วนะ Link Runner G ทู ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ มีกระเป๋า มีตัวเครื่อง มีมี hard case คู่ตัวนะ มี tag ไอ ดี นะครับ มีสาย ของคอนะ Snake Tab อะไรก็ว่าไป อันนี้ที่ชาร์จนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผมจะ รีวิวตัวเครื่องเลยแล้วกันเนาะ ตัวเครื่อง อันนี้ อันนี้ผมแกะ แกะเอ่อซีลออกนะ ปกติผมจะพันไว้เพราะว่ามันจะดำง่ายฮะ เนี่ยจริงๆมัน มันค่อนข้างใหม่เลย แต่ตรงไหนพอจับมือมันเป็นยางครับกันยางกันลื่น แต่พอเป็นยางปุ๊บพอเราจับอ่ะ มันจะมันจะดำนะ อ่า อันนี้เคสมันเนาะก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวเครื่องมีอะไรครับ อ่า ตัวนี้พอร์ต พอร์ต พอร์ต Ethernet เนาะ เอาไว้ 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 test patch cord ใส่ตัวนี้นะครับ อันนี้ปุ่มเปิด อันนี้ที่ชาร์จ อันนี้ volume ลดเสียงเพิ่มเสียง อันนี้สาย Data ไว้อัพ Data อะไรพวกนี้ก็ใช้ Micro ยู เอส บี ทั่วไปได้ ตัวนี้มี Memory Card ด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้มี Memory Card เนาะ แล้วก็ตรงนี้มีกล้องเอาไว้ถ่ายอีเวนต์ได้นะ อันนี้เอาไว้เสียบพวก ยู เอส บี Wi-Fi อะไรพวกนี้ได้เนาะ ต่อกับ อ่า ได้หลายอย่าง ตัวนี้ Wi-Fi Bluetooth ก็ได้ อันนี้เอาไว้ test LAN อันนี้เอาไว้ test เอส เอฟ พี นะ อืม เดี๋ยวจะลองให้ดูทีละฟังก์ชัน เอา เอา เอาแบบถอดนี้แล้วกัน โดยเปิดมาหน้าเครื่องจะอยู่อย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ อันนี้ อันนี้จะเป็นแอปนะครับกดเข้าไปก็จะมีแอปต่างๆให้เลือกนะ แอปต่างๆ เดี๋ยวเอาแลนมาเสียบก่อน เพราะมันจะได้ออกเน็ตได้ แอปนี้จะมาจาก Link Live นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เรือนี้ อ๋อ ตัวนี้ผมปลดออกจากไอตัว Link Live แล้ว มันก็เลยไม่ไม่แสดงแอป จริงๆจะจะแสดงแอปเนาะ แสดงแอปในนี้ แอปต่างๆ เยอะแยะเลย อ่า เดี๋ยวผมจะสอนวิธี อ่า เคลมเข้า คือ add เครื่องเข้าตัว Link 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 Live อีกทีหนึ่ง อ่า เมนูก็จะเป็นพวกนี้ ก็จะเป็นแอปทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอย่างเช่น Sound Recorder Music อะไรพวกนี้ก็จะเป็นแอปของ Aruba Cisco อ่า ของ Brother Printer อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถติดตั้งลงไว้ได้หมดเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวผม อ่ะตัวตั้งค่านะครับ ตั้งค่ามี Wi-Fi Bluetooth ซึ่งซึ่งต้องซึ่งต้องเสียบ ยู เอส บี เพิ่มเนาะ Wi-Fi Bluetooth นะ แล้วก็ตั้งค่าหน้าจอเสียงแอปนะ Storage แบตเตอรี่อะไรต่างๆนะ นี่ก็จะมีบอกอย่างนี้นะครับ ก็จริงๆก็เป็น Android base เลย แต่ว่ามันลงแอปเพิ่มไม่ได้นะ เพราะว่าตามสเปคเครื่องเนาะ อ่า Date and Time อะไรต่างๆ ไอตัวนี้ผมอัพเฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุดให้แล้วนะ ตัว สามจุดศูนย์จุดหนึ่ง ต่อไปแอปที่จะใช้หลักๆเลยคือตัวนี้นะครับ นี่ หรืออันนี้แหละ อ่า ตัวนี้จะมีสามแท็บนะครับ สวิตช์ก็คือไว้ test สวิตช์อันนี้ผมเสียบกับสวิตช์อยู่นะ Ruijie สิบ จี นะครับ อ่า สวิตช์ ไอ พี นี้อยู่ วี แลน นี้ ไว้ วี แลน นี้ หนึ่ง หนึ่ง เนาะ พอร์ต กิกะบิต สิบเจ็ด นะครับ อ่า ได้ speed มา หนึ่งพัน เมกนะ หนึ่ง หนึ่ง กิกนั่นเอง แล้วก็ตัว พี โอ อี เนี่ย เป็น ห้าสิบสองจุดแปด โวลต์ โหลด ห้าสิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ สิบสาม วัตต์เนาะ อ่า นี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Auto Test ตัว Auto Test ก็จะเป็นเนี่ย บอกว่า พี โอ อี เนี่ย อย่างนี้ครับ บอกขอ สิบสาม วัตต์ ได้ สิบสาม วัตต์ True Power เนี่ย สิบสาม วัตต์ สิบสามจุดศูนย์ห้า วัตต์ เห็นไหมครับ Unload ห้าสิบสองจุดแปด True Power True Power ก็คือเหมือนกับ test เหมือนมันมันโหลดจริง มันได้ ห้าสิบสองจุดสี่ โวลต์ที่ปลายสาย เนี่ย ตัวนี้ตัวนี้สำคัญ อ่า แล้วก็ พี อี Type หนึ่ง สอง P Positive อ่า คู่หนึ่ง หนึ่ง ขั้วบวกเนี่ย หนึ่ง หนึ่งกับสอง ขั้วลบ สามกับหกนะ speed ได้ อันนี้เอาแบบเร็วเลยเพราะว่าคลิปมันจะยาวเนาะ speed ก็จะได้พันนะ speed เป็น อ่า เป็น เอช ดี เอ็กซ์ เอฟ ดี เอ็กซ์ เนาะ auto เนาะ duplex อ่า แล้วก็ สวิตช์ก็จะมีบอกอยู่ในหน้านี้ด้วยนะ หน้าหน้านี้ด้วย โดยโปรโตคอลที่มันใช้คุยกันเนี่ยก็จะเป็น แอล แอล ดี พี นี่นะครับ ดี เอช ซี พี ได้ได้ ไอ พี อะไรมา นี่ไง ได้ ไอ พี ตัวเครื่องมันได้ ไอ พี เจ็ดหนึ่ง มานะครับ ดี เอ็น เอส แล้วก็อันนี้ Gateway นะ ส่วนไอตัวนี้ Link Light Unclaim เนี่ยมัน เดี๋ยวผม Link Light Unclaim บอกต่อบอกต่อเลย นี่ครับ ก็มากดเคลมตรงนี้ กดเคลมตรงนี้แล้วก็ไปทำ process ในเว็บเนาะ มันจะมีบอกว่าให้ทำอะไรในเว็บเนี่ย ตรงนี้เนี่ยครับ มันจะมีบอก อ่าทำอะไรในเว็บ แล้วมันก็จะเชื่อมต่อ พอลิงก์กับเว็บก็ พอลิงก์กับเว็บอะ auto test เนี่ย ถ้าถ้าเกิดสวิตช์มันออกเน็ตได้นะ ตัวนี้จะเขียวนะครับ ตัว Link Light เนี่ยจะเขียว เหมือนผล test up ขึ้น cloud เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะ ต่อไปเคเบิลนะครับ เคเบิลเนี่ย เนื่องจากมันต่ออยู่กับสวิตช์นะ มันก็จะไม่บอกอะไรเนาะ เราสามารถปล่อยโทนไปได้ เป็น digital tone digital tone หรือ หรือเป็นเอ่อ หรือเป็น analog tone เนี่ยก็ได้ แต่ว่าสวิตช์ตัวนี้นะครับ มันมีฟังก์ชัน protection เมื่อเมื่อเราปล่อยโทนอ่ะมันจะดับเนาะ มันจะดับ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องดูการกระพริบเอานะ ต่อไปเมนูการตั้งค่านะครับ อ่าโปรไฟล์เราเราสามารถตั้งโปรไฟล์ไว้ได้หลายโปรไฟล์เนาะเพื่อที่จะ test เป้าเป้าหมายนะ อย่างเช่น test D N S Gateway พวก ไอ พี ในในเอ่อ network ต่างๆนะ อืม แล้วก็ job job นี่คือ job ก็ใส่ชื่อลูกค้าก็ได้นะ เพราะว่า job เนี่ยมันจะไปโผล่ในหน้าเว็บนะครับ อ่า ลูกค้าชื่ออะไร โอ้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ reflector เนี่ยใช้คู่กับตัว test speed นะครับ โดยตัวมันจะเป็น reflector อ่าอ่าเป็น iPerf นั่นเองนะ แล้วก็ VLAN monitor VLAN monitor เนี่ยมันจะเป็นอ่ามันจะเป็นตัว capture VLAN packet ต่างๆ ที่วิ่งอยู่ในในระบบนะ นี่ครับ native VLAN มีเฟรมเท่าไหร่มันก็จะจับไปเรื่อยนะอืมอันนี้ก็ไปศึกษาดู ส่วน capture capture นี่อยากจะได้ไฟล์เท่าไหร่ capture เหมือนกับมัน broadcast มา ตัวไฟล์ที่ที่ capture ได้เนี่ยเอาไปเปิดกับรู้สึกจะเปิด Wireshark ได้ลองดูนะครับ ตัวนี้ อืม ต่อไป setting setting เนี่ยเยอะหน่อยนะ จะเปิดใช้งาน PoE ไหมตรงนี้นะครับ คลาสอะไรนี่นะครับ เลือกได้ถึง class class แปดนะฮะคลาสแปดเลยนะครับ ตัวนี้ UPoE ตั้งแต่ class หนึ่ง class สอง class สาม class สี่ UPoE class ห้า class หก class เจ็ด class แปดแล้วก็ injector นะสูงสุดเนาะแล้วก็ Two Power เนี่ยใช้ไหม Two Power คืออะไร Two Power คือจะทดสอบว่าปลายสายเนี่ย มันมากี่โวลต์แล้วพอโหลดใช้จริงมันเหลืออยู่กี่โวลต์กี่วัตต์นะครับ ส่วนใหญ่กล้องก็สิบส่วนใหญ่กล้องห้าวัตต์เนาะแต่เราจะเลือกใช้ สิบสาม วัตต์นะคลาสสามนะครับ หรือจริงก็เลือกคลาสสุดไปเลยก็ได้ แต่ว่าพอเลือกคลาสสุดปุ๊บเนี่ยกลายเป็น test ไม่ผ่านเนาะเราเราต้องไปศึกษาเรื่องเรื่อง PoE เพิ่ม เพื่อที่จะให้ report รู้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านจริงไหมอย่างเช่นเราใช้กล้องอะจริงๆเรา test แค่หกวัตต์ก็พออ่าแล้วเราก็ไป test ที่ปลายสาย report ว่าผ่านไหมอันนี้ต้องอธิบายลูกค้าได้นะ อันนี้โอเค ส่วน speed เป็น duplex อยู่แล้วเนาะ auto ก็เลือกเอา auto แล้วกันนะ แล้วก็อันนี้ที่จะใช้ R ดอท วัน เอ็กซ์ ก็ใช้ได้นะ ถ้าถ้าเกิดในระบบมี ดอท วัน เอ็กซ์ เราก็ set auth ได้เลยพวกตรงนี้เห็นป่ะครับ นี่เยอะแยะมากมายนะครับ E A P T T L S E A P อะไรพวกนี้เนาะได้หมด เอ็ม ดี ห้า อะไรก็ได้ ต่อไป ไอ พี วี หก ก็ใช้ได้นะครับ ไอ พี configuration เป็น D H C P D H C P option D H C P option เนี่ยก็จะเป็นพวกงาน access point อันนี้ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มถ้าถ้าพอรู้ก็แสดงว่าเนี่ยตรงเนี้ย option สี่สิบสาม option หกสิบ option หนึ่งห้าศูนย์จริงๆได้ใช้หมดเห็นไหมครับ นี่มันใช้มันมันใช้มันใช้มันมันจะบอกใช้กับ Cisco เอ พี ซี หนึ่งสองหก ส่วน option สี่สิบสามเนี่ยเป็น D H C P จาก ดับเบิลยู แอล ซี เนาะอ่าจะให้มันวิ่งไปหา ดับเบิลยู แอล ซี ตัวไหนนะครับ target target add ได้นะ target รู้สึกว่าจะ add ได้หลายได้หลายตัวมั้งถ้าจำไม่ผิด เอออ่า target add ได้หลายตัว อืม ก็ target อย่างเช่น อยากจะ ping D D N S ภายนอกไหม ping gateway ขานอก หรือ ping ping ไปที่ ping ไปที่ branch ของเราก็ได้เนาะเพื่อที่จะ test branch ได้นะ ตัวนี้ ถ้าเราไม่ add ก็ลบทิ้งอ่าอย่างนี้นะครับ Link Light ใช้งานไหม Link Light หมายถึงว่า test เสร็จมันจะให้ไปวิ่งไป Link Light ไหมต้องใช้อยู่แล้วอันนี้เนาะวิ่งมันวิ่งไป Link Light แล้วก็ใช้งาน วี แลน หรือเปล่า ใช้งาน วี แลน หรือเปล่านี่หมายถึงว่าตัวมันนะครับ ตัวมันเนี่ยจะให้มันอยู่ วี แลน ไหน อืม อ่า อันนี้ อันนี้เราจะเลือกให้มันอยู่ วี แลน ไหนก็ได้นะ ถ้าเราอยู่ port trunk ก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ปิดไปก่อนแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ดีสุดนะครับ อ่า user define แมค address นะ ตัวเครื่องสามารถจำลอง แมค address เป็นตัวอื่นได้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างเช่นเราอยู่ในระบบอื่นนะครับเราอยู่ในระบบอื่นเราสามารถปลอมตัวเป็นเอ่อ access switch หรือ core switch หรืออุปกรณ์ที่สำคัญเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วมันวิ่งผ่าน trunk ได้เลยนะเครื่องนี้ อืม โดยไม่ต้องขออนุญาต user ด้วยนะ ต่อไป cable unit ก็จะเป็นเมตรอยู่แล้วเนาะ เป็นเมตร เป็นเป็น feet แต่เราเราไม่ค่อยใช้ feet อ่ะ save เนี่ย save save เนี่ยครับ save เนี่ยคือโปรไฟล์ เราจะ save as เป็นโปรไฟล์อื่นก็ได้ อ่า T E S T ศูนย์หนึ่งนี่นะครับ อ่ะ เรียบร้อย เราก็มาเลือกโปรไฟล์นะ โปรไฟล์ก็จะมีนะครับ default link light อะไรพวกนี้ เอา link light ก็ได้ อ่า loaded link light ปุ๊บ ต่อไปก็จะ test test เนี่ยค่อนข้างเร็ว เดี๋ยวลองลองดูสวิตช์นะ ลองดูสวิตช์เดี๋ยว reload หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะทำไมอ้อมาแล้ว ประมาณห้าวิ นี้นะครับ auto test auto test จริงๆก็ ก็มันก็ run เลย แต่ว่าถ้าเราอยากจะดูสวิตช์นะกดดูสวิตช์ง่ายๆ แบบไวกว่านะ ไม่ มันจะไม่ได้ test ทั้งหมดอย่างนี้ นี่ครับ อย่างนี้นะอ่าหลักๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปสอนเรื่องในเว็บต่ออีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ อันนี้ test เพื่อส่งเฉยๆ มันจะยาวมาก โอเค ได้ตามนี้นะครับของ อ่า ผมลืม อีก อีกอันนึง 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 อีกอันนึงจะเป็น test ตัวนี้ อ่า เคเบิล สมมุติว่าเราต่อเคเบิลเข้าไปแล้วนะ แล้วก็เอา ไอ ดี เนี่ยไปต่อกับตัวเมียเนาะ แล้วก็ อ่า สมมติว่ามันต่อกันแล้ว อืม จะดูว่าเคเบิลถูกไหม อย่างนี้นะครับ เคเบิล ไอ ดี อันนี้ อันนี้ ไอ ดี เบอร์สามนะฮะ มันก็ มันก็จะแสดงเบอร์สามตรงนี้ ระยะกี่เมตร มันก็จะบอกนะ คู่ไหนขาดเท่าไหร่ แล้ว แล้วเราอยากถ่ายรูป เฮ้ย อันนี้ถ่ายรูปไม่ได้ อันนี้ถ่ายรูปไม่ได้ อืม อ่า test เคเบิลเสร็จ แล้วมา test auto test นะครับ ให้ test เคเบิลเสร็จก่อน แล้วมา test auto test เคเบิล wire map ถึงจะไปด้วยนะ อืม แต่ผม แต่ผมไม่เคยใช้เคเบิล report เคเบิลสักทีนะ ผมใช้แต่ auto test อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวทำ auto test ให้ดูอีกรอบหนึ่ง auto test มันดียังไงเนาะ สมมติว่าเราเรามา test LAN ที่จุดจุดหนึ่ง เราทำ auto test เสร็จแล้ว อ๋อ มัน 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 uplink live ไม่ได้ จริงๆ มันจะมีคล้ายๆกับเคเบิลนะครับ อย่างเงี้ย กดบวก แล้วก็กดถ่ายรูป ไอ้ในหน้านี้นะ กดบวกแล้วกดถ่ายรูป ตัวรูปเนี่ยจะส่งไปกับผล test พวกนี้ด้วยนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น flash port เนี่ย สั่งกระพริบ flash port หรือว่า refresh อ่า โปรโตคอล X X D P เนี่ย อ่า โปรโตคอล L D P C D P อะไรพวกนี้นะ refresh มันใหม่ อย่างเงี้ยครับ flash port ก็ได้ สั่ง flash port ก็ได้นะ อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบวกขึ้นมาแล้วมีให้ถ่ายรูป พอกดถ่ายรูปเสร็จ รูปเนี่ยจะไปกับ report ด้วยนะ จะไปออกในหน้าเว็บเลย อ่า เวลาเราออก report มา อย่างเช่นเราไป เราไปแก้ปัญหาที่จุดใดจุดหนึ่ง แล้วเราอยากจะ อ่า อยากจะถ่ายรูปแนบไปด้วย ก็จะได้ โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ